กี่ข้าวข้าวกี่นะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กี้เขาวอีกแล้วยังมาแรงเมื่อคืนนี่แม่สุภาพบ่ได้กินเสียดายกี้เขาวแล้วก็ปลิ้งปลา ปลาช่อนปลาชะลอนโตปลาชะลอนโตปลาชะลอนโต
ปลาฉลอน
เพราะว่าย่างแดดเดียวค่ะซีมล่อง
ไปไปย่างครับ
แม่คุณแม่ โอ้ย
อีน้อย
อีน่ะอีน่ะน้อยอีน่ะน้อย
อีน้อยอีกแล้ว
เอออีน่ะน้อย
พวด
ฟ้อนใส่ละไฟใส่ไฟแล้ว
มาดูนี่ นี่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 ไข่เป็ดจ้า สวยสวยไฟทางนั้นเขาจะเห็นหยังกันนะไปเบิ้ง
ใส่นอ
ไปเบิ้งไฟทางนั้นเขาจะเห็นหยังจะมาเบิ้งเขากี้ไป
โอ้ต้มปลาสูตรปลาอำนาจครับ นี่บอกครับ
สูตรปลามาดนะพี่น้อง
โอ้พี่น้อง
นี่เตี่ย
ปลาช้อนปลาช้อน
เอาหัวใหญ่คือบอกมาหัวใหญ่คือหัวน้อยมากเออนี่นี่นี่
อ้าวลุงตัวฮึบ
ตัวจ้าตัวจ้าพี่น้อง
เออนี่กินเบิดได้ล่ะ
เป็นยังถ่ายทอดสดบ่คลิปนี่
คลิป
เอาขึ้นไปถ่ายทอดสดผมคำพี่น้อง
เป็นจังไหนคักเนาะ
โอ้ผ่าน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 
ทานบ่
ตุ้ยชิมดิ
ผมกินแล้วครับ
อร่อยปะสูตรปลามากเลย
อร่อย
แซ่บแบบ
ไม่มีใครแสบคนหนึ่งในโลกแล้ว
บ่ข้าวปลานะพี่น้องเออบ่ข้าวอยู่
อะไร ไฟทางนั้นเป็นหยังกันนะ
ต้มปลาหัวปลาปลาอำนาจครับ
บ่เป็นปลาชะลอนโตบ่
แม่นแม่น
โอ้
ปลาชะลอนโตบ่
ทอดแต่มันไม่สุกนะมันไม่สุกนะนี่ทอดใหม่เลยมันมันไม่สุก มันมันไม่สุกนะ
ไหนไม่ เขาไปทอดกรอบไงมันสุกอยู่ แต่มันไม่แห้ง มันไม่คั่วนานอ่ามันสุกให้มันสุกแล้วล่ะ
<coughs> มาเบิ่งแม่เพิ่นครับ
ฉันละยันว่าท่านใจลาย
เอา ทางนี้ ก็ปิ่นทางนี้สิ
อืมไม่แล้วไม่แล้ว
ทางไหนไหมทางไหนไหมมูนี่มูนี่อันไหนไหมอันไหนไหมอันไหนสุกแล้ว
อันนี้สุกแล้วนี่
อันไหนสุกสุกทั้งสองข้างหรือยัง อันไหนสุกสองข้างเอามา
ปานนี้ตั้งแต่แม่ปานนี้ถ้าใครบ่ครับปานนี้
ถ้าใครเดี๋ยวสิท่าให้เบิ้งเอาแนวกิมมันอยู่ไหนเอาขอแนวกิมด้วยกันแน่ขอแนวคีบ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 
เอ้ย
น้ำจิ้มมันไม่ยังน้ำจิ้ม
นี่หน่อยบ่ว่างนี่หน่อยมันสิไหมหมอโอ้สิไหมหมอไป
หม้อไหม้บ่
เอาพริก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 มาพริกมา
ปานนั้นยังห่อนมืออยู่ป่ะแดงบ่ล่ะ
พริกมาพริกมา
ปลาสลอนโต
ไหนอันไหน อันไหนสุกหรือยัง
ยังยัง
สุกทั้งสองข้างแล้วเอามาใส่นี่
มันคือห่อน
พี่น้องมือนี้มือที่สองโคดแล้วโคดแล้วมือที่สอง
มีหน่อยบ่ว่างนี่ว้ายนี่จะไปทางไหนล่ะมือกล่องแม่ยายภาพ
พูดแล้ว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 พี่น้องฟ้องไป
กดไฟ
ยั่วๆจ้าป๊า
ยั่วยั่วๆค่ะยั่วยั่วๆปลาแดดเดียวว้าย
ดปลาแดดเดียว
เอาไอ้ไอ้ช่างไปไหน
ปลาแดดเดียวปลาแดดเดียว
ไฟพอท่านไฟพี่น้องมันฮ้อน
อันไหนสุกแล้วมาเลย
นั่นนี่เลยป่ะแม่ จุ่มเลยป่ะ
ใช่
โอ้
จุ่มเลยค่ะ จุ่มเลยจ้า
ป๊าด
มันไฟแห้งต้องพลิกต้องพลิกไว้ไว้เด้นั่นอันนี้เรียกไหมนี่อันนี้นั่นต้องพลิกไว้ไว้เด้
โอ้ยยั่วๆ
มันจะฮ้อนยั่วๆค่ะยั่วๆอ้อฮ้อนมือ
วิธีกี้เขาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนะจ๊ะ
ส่วนกดบุบบับบุบบับเอาน้ำไหมเนี่ยดับไฟ
ก็สิเห็นไปแล้วมันไปฟัง
บัดนี้ว่ามันกินเขาวกี้แล้วบัดนี้ กินไข่ใหม่
โอ้บ่แม่นใหม่ แม่มึง
มีน
พริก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 
อืมอืมจ้าทอดมือโป้งเนี่ยสุภาพบ่หอนอะไรบุเราหอนที่เราแล้วเบาๆ
ตีตัวเองมั้ย
บูบีไปละ
พริกบ่อยๆพริกบ่อยๆเดี๋ยวมันจะไหม้ไม้ละสิบบาทเด้อจ้าก้อนละสิบบาท
ว้าย อ้ายหัวหูกระได
เอาแม่แม่ตบหัวปลา
ปลาชะรอนปู
ตบปลาเราพวก
เขาเขาบ่สนใจเฮาดอกมันจนเปื่อยแหม่
เอาพี่น้อง
กูพริกทางนี้ก็บ่ได้ประโยชน์หยังมือก็ได้
ใส่พริกป่น
แย่แล้วพี่น้อง
ใส่หูฉันพริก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 มา
เอาเอาอะไรกัน
โอ๊ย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 
จะห่อนบ่
นั่นพี่น้อง
ครับ
แล้วถ่ายคลิปตรงไหนแม่แล้วก็ stop ไปก่อนนะเอาไว้ถ่ายนานๆนะมี stop ไหมถ้าสมมติว่ากลัวหมดเวลาไว้แล้วก็ stop ไปก่อนนะ
ไม่เป็นไรเนาะ
เอาสิอันนี้เดี๋ยวบัดนี้โอ๊ย
สิบเอ็ดนาทีก็พอแล้ว
ครับผม
อีน้อยทำไมให้มันไหม้ล่ะ ไม่ดูเลย
โอ้ยมาถามว่าเขาบ้านเขาซอง
อันนี้ไม่ลูกลูกกินก็ได้ ต้องหายาหมองมาทาเลยนี่วงเลย
ปลาปลาปลา
กินไปกินมาอยู่
สุกหรือยัง
ทุกระบายตุ้ยเบิ่งให้แหน่
นั่นนี่โอ้ยคนอยู่เมืองนอกเห็นนี่ออนซ่อนด้วยนี่เนาะผู้อยู่เมืองนอกเมืองหน้านี่
ข้าวกีค่ะพี่น้องข้าวกีค่ะพี่น้องมื้อนี้มือที่สองนี่มื้อนี้มื้อคืนอยาก
มือที่สาม
มื้อนั้นกินมื้อนั้นกินปลาหมึกบ่ครับ
อืม
มื้อนี้กินกับปลา
มือนั่นกีกับปลาหมึกแห้งมือ
ปลาหยังนี่
มื้อนี้
ปลาซาลอนโต
มื้อนี้ปลาสลอนโต
แบบเดียว
ปลาสรอนโต
อืมมันใหม่ออกมาเลยดิ
แดดเดียวค่ะ แดดเดียวยังไม่แห้มเลยให้มันแห้มก่อน มันถึงหอมดิถ้าไม่แห้มมันก็ไม่หอมถูยังถูยัง
วันฝันเซซ่าไปไป
ข้างนี้หยังครับนี่ครับ
สดแต่น้ำ
กินหัวกุ้ง
อ๋อปลาสลอนโต
กินหัวกุ้งกับหัวปลา ส้มหัวปลาสลัดตัว เอ้ามาดามแก้วเด้
แซ่บบ่
อืม
ปลาส
หัวปลาสลัดโตเห็นไหม
ได้คำศัพท์ใหม่ในปลาสลอนตัวเลยตอนนี้เนาะ
ก็เนี่ยกินได้หัวได้ไหมพี่น้องกินได้หัวครับอันนี้ก็หัวปลา
เอ้า ทำไมหน้าแดงจังอ่ะ
อันนี้ก็หัวปลา อันนี้ก็หัวกุ้งกินได้หัว
เรายืนยืดเตาแก๊สว่าหัน
โอ้โหยืนอยู่เตาแก๊สป่ะ
เราไปทอดหัวกุ้งมา
เมียน เฮ็ดอยู่ให้กินนะก็ออกมาจากขั้ว
เราไปทอดหัวกุ้งมาว่าหัน
ว้ายเต็มเต็ม
อยากกินมัดปิ้งพริกซอยเด้อมือห่อนปะหรอ
โอ้ย
พูดมากเลยพูดมากตลอดเลย
เออ นั่น แม่กูก็เลยใหม่ละบัดนี้
แม่ลูกคู่นี้โอ้ย
แม่กูใหม่แล้ว
ไอ้เนี่ยเจ้าก็นั่นมันนั่นไฟก็ได้หรือว่าดอนหรอ
ปลาสลอนโต
เขาหยอกกันหยอกกัน เขาหยอกกัน เขาบอกดอกหัวเท่าหันแต่เขายังอยากอยู่ส้นตัวเขาอยู่
สุกหรือยัง
สุกแล้วแม่ เอาออกเลย มันจะไหม้ก่อนสุก
โอ้สุกละเตี่ย
สุกแล้ว
สุกแล้วจ้า
แห้งแล้ว
อ๋อพี่น้องโอ้ย
กีละพูละสองสามไหม้ตัว
มีเงินสำใดก็บ่ได้กินไหนคำบ่นั่นน่ะว้ายเว้าเด้อ
ทำไหนซ้ำหนึ่งไม่ได้กินเลยจ้า
ว้าย
อันของข่อยเนี่ยมันใหม่
โอ๊ดงามมันนี้
อื้อบงหอนเลย
เอ้ยอะ
มึงเอาสองใบพ่อสองปีงพ่อสุกแล้วยัง แป๊บหนึ่งมันกรอบๆแล้ว
คือเนาะ
คือคักคือคักอยู่ เป็นตะไป
ปลาสลอนโต
กีอยู่ทะเลไหม
อันนี้ข้าวกี่ค่ะ แซ่บๆยั่วๆนัวๆ ใส่ไข่อย่างดีนะจ๊ะผู้ใดอยากมาได้ค่ะ ไม่ละสิบเอออันก้อนละสิบบาทจ้าปั้นละสิบบาท แถมปลาชะล่อนโตหนึ่ง แถมปลาชะลอนโตหนึ่งตัวค่ะ
อย่าให้เกินสิบห้านาทีได้อย่าให้เกินสิบห้านาที
ปลาชะลอนโตหนึ่งตัว
แม่คือบ่ลงกับปลาแม่ไปย่างกวน
เอากันนี่เด็กกันยังว่าปลาปลาสลอนโตอยู่ <laughs> เดี๋ยวต้องมีปลาร้าบองมาแน่หนูปลาร้าบอง
รีวิวรีวิวหน่อยรีวิวสักคำหน่อยรีวิวหน่อย
เดี๋ยวไปหาปลาร้าบองมาก่อนนะจ๊ะ
stop ไปก่อน stop ไปก่อน stop ไปก่อน.